สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยากันไปแล้วในเทอมที่แล้วนะครับ ทั้งกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นทั้งบนผิวโลกและภายในโลก เช่น การเคลื่อนที่ของเปลือกโลก กระบวนการของแมกมาใต้ชั้นเปลือกโลก การแปลงสภาพของหิน การคดโค้งของเปลือกโลก การเกิดรอยแตก การผุพัง การกร่อน การนำพา และการสะสมตัว กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้โลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เกิดเป็นสภาพภูมิประเทศแบบต่างๆ รวมถึงเกิดธรณีพิบัติภัยที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระบวนการเหล่านี้ยังทำให้เกิดทรัพยากรธรณีที่พบได้ทั้งบนพื้นดินและผิวโลก ที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ เช่น หิน แร่ ปิโตรเลียม และถ่านหินครับ เริ่มตั้งแต่ในยุคหินนะครับ มนุษย์นำหินและแร่มาใช้เป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต เช่น อาวุธในการล่าสัตว์ ยุคต่อมาก็มีการนำโลหะมาใช้ประโยชน์หลายๆด้านมากขึ้น เช่นใช้เป็นเงินตรา เครื่องประดับ การก่อสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ และเมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมนะครับ มนุษย์มีความต้องการเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม การผลิตไฟฟ้าและยานพาหนะ ทำให้มีการนำถ่านหินและปิโตรเลียมมาใช้อย่างแพร่หลาย ปัจจุบันมนุษย์มีความต้องการใช้ทรัพยากรธรณีมากขึ้น ในขณะที่ทรัพยากรมีอย่างจำกัด ส่วนทรัพยากรธรณีที่มนุษย์นำไปใช้ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง ในคาบหน้าเราจะมาศึกษากันครับ ดังนั้นในคาบนี้นะครับ นักเรียนลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วหลังจากที่เราศึกษากัน ค่อยมาทำข้อสอบหลังจากเรียนอีกรอบ ทุกอย่างที่เป็นเหตุและผลนะครับ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ